ไปมัมมัมไปมัมมัมแล้วเด้อ
แต่ว่ากลืน
นี่คือ
กลืนพอไหม
นี่คืออ่ะพอพอค่ะ อันนี้ก็คือ
คือคืออะไรจ๊ะ
คือปิ้งย่าง นี่กึ๋นนี่ก็ปลาหมึกน้องเขารู้ว่าครูออชอบอะไร โอ้ ประทับใจจริงๆเด้อฉันก็เด้อมาเรียน YouTube ก็น้องถ้ายูทูบเบอร์นะ แต่ปรากฏว่ายูทูบเบอร์อะไรยูทูบเบอร์ถามจริง ๆ จะมาเป็นแฟนคลับ นักเรียนเว้ย <laughs> ถามจริง
แต่มันเป็นแฟนคลับนักเรียน
โอ้ยฉัน ฉันก็งง อันนี้เราสองคนเริ่มสับสนกันเลยค่ะเริ่มสับสน
หนูว่าเอาเอาลงหมดเลยนะ
เอาลงหมดเลยจ้ะเอาลงหมด
แต่ว่ามันเหมือนเออมันยังไม่ค่อยเนี่ย หนูเอาไว้ข้างบนก่อนดีกว่าพี่นะ
เออ ถ้าอันไหนที่ยังไม่ไม่เข้มข้นไม่ไม่
อันนี้ก็พอแล้วนะ
เออ พอได้พอได้พอได้
ปลาหมึกถือว่าเขาสุกง่ายอะนะ
เออเออเอาซุปง่าย เอาง่ายก็ง่าย แกว่าอะไรฉันง่ายเมื่อฉันตามแกเมื่อทุกอย่างเลย
นัดอีกมากสู้นะ
อ่าโอเค โอเค
มัก
เด้อนี่เด้อนี่เด้อมามามากินน้ำกันเด้อ
เออเดี๋ยวเอา overlast bisschen
แฟนคลับ อ่า แฟนคลับของใครก็ตามของคุณเพนเยอรมันมาแล้วกับใครที่เป็นแฟนคลับ
นี่
น้องใหม่ใน YouTube ก็คือ La-or Klempp เด้อจ้าเด้อ
War du nicht mehr
วันนี้มาสวนมากินปิ้งย่างบ้านน้องเพน
du du nicht
เชิญมานี่ก็คือครอบครัวเขานี่คือบรรยากาศสวนจ้ะนี่บรรยากาศของสวนมานี่อากาศดีดี
mehr
ฉันก็เลยได้รับเชิญ เป็นแขกรับเชิญ เป็นแค่แขกรับเชิญจ้ะแต่เป็นแขกรับเชิญที่มีความสุขมากเนาะฉันเป็นแขกรับเชิญที่มีความสุขมากเลยจ้านี่
Ja.
เพราะว่า เพราะว่าคนที่ทำยูคนที่สอนยูทูบให้ฉันนี่
เขาถามว่านั่นคือปลาหมึกเหรอ
<laughs> จ้ะกับปลาหมึกเองเนาะ
พี่พี่แก้วพี่อยู่ไหนอะ
เอาเอาแค่นี้แล้วฉันจะไปกินกันเลยเด้อสิเอา
พี่แก้วไปนะจ๊ะ
จ้าจ้าจ้าอ้าว อยู่ดีมีแหงฉันไปแซบแซบก่อนเด้อจ้าสวัสดีจ้า